ເອົ້າ ເບິ່ງຕູ້ນີ້ຂຶ້ນໝາກນ້ຳ
งามเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ຂຶ້ນອີກແລ້ວ
เอาอีกแล้ว
ຄລິບບັກນ້ຳນີ້ ຄລິບບັກນ້ຳນີ້ວ່າຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ພີ່ນ້ອງ
โอ้หน่วยนี้เอง
ອັນຍັງไม่ตี ตั้งดีๆ
พี่น้องอยู่ไกลเด้น้องมาเมืองกินเนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี มาเอามากินเด้อบักน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ใกล้กันเอาเมื่อกินได้ไม่ซื้อไม่แลกอะไรหรอก
นี่อุ้ย
โอ้โห อุ้ม
แตกแล้ว
แตก
ต้มกินเด้อ ต้มกินแมลงหนึ่งกินแมลง เนี่ยหน่วยไหนได้เจียวได้นะ มันได้หน่วยอยู่ได้เห็นไหมจังซี่ เอามาใหม่เมื่อหนึ่งกิน เห็นไหมพี่น้อง
แตกพ่อแม่พี่น้อง
ตกแตกเลย
ไอ้บักไง
เห็นบ่
มันเป็นกระดักกระดอนมาเขาเนาะ
มามาเก็บ อืมมามาเก็บบางน้ำน้ำกันพี่น้องเก็บอีกแล้วคือว่าเอ้ยคือว่าบักเก็บบางน้ำมันเก่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง
สดๆร้อนๆเลยเนี่ย
สดๆร้อนๆขึ้นไปเงาไม้พุ่นติบัดนี้นะขึ้นหันก็ขึ้นไปเชิงเงาไม้ ตัดเอากระตาขึ้นไปนำน่ะป้อนมากระตาลงมานำ เดี๋ยวประตู
ก่อน
มันบ่ถึงดอก ก่อนบ่ก่อนก็สิบ่ถึง
ให้หมูให้คู่หมูก็จะไม่อยาก
หมูก็อิ่มปันมาปลูกเอง
<laughs> เอาไปให้กินบ่ไหวเขาก็
โอ้ยเพิ่นผู้นั้นน่ะสิบหน่วยผมกินผู้เดียว <laughs> อย่าตัดมันเถามันสิบ่จับ ตัดมันดอก ปล่อยมันเป็นหลายๆ เอาไว้สะออนขึ้นต้นมันจังซี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องหน่วยมัน เห็นบ่หน่วยมันน่ะ ระวังนะระวังนะระวังนะ
โอ้คันใดนี่กันเนาะ
เอาว่าตั้งดีๆก่อนแม่
ทำไมก็ ทำไมก็
อุ้ย <laughs> ก็เว้นเนี่ยไปดิ่งสิตกกกไม้อยู่นี่ ตั้งบ่เที่ยง มันทายเบิ่งหัวหน้าเป็นกก ไม้ก่อน ขึ้นเอาหมากอันนี้ หมากน่ะมันเลอ สองหน่วยตัวอยู่บนนั้นนะ เอาแต่หน่วยใหญ่แล้วหน่อยป้าไว้หั่นล่ะ หน่อย
ก็เจ็บได้พ่อแม่พี่น้องบาดเนี่ย
เอาบัดนี้เพิ่นเพิ่นสิขึ้นงาใหม่เลยได้บัดนี้ ขึ้นไป อันนี้งาบนมืออะไรจับ ขึ้นไปอีกเลยค่ะ
เจ็บตีน
อ่าน
เจ็บตีนเหยียบงามไหมพ่อแม่พี่น้องเลย
จะบ่เอาอันนั้นมาเด้ เกือบบูดเจ้า เกือบผ้าใบแล้วเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เจ็บแห้งบ่ เอาเกือบน้าบ่
เออ
ขึ้นยวงมันมือมันจะจับฮะ เอากระตาบ่เต่า กระตาใช่แต่ก็ย้อนลงมาตัว เบิ่งสิเอากระตาให้
มันมีเชือกที่ขโมยมันเลย
เอา เอากระตาหอยจาน
อืม
เออ เห็นบ่พี่น้องนบักหน้าบักใหญ่นะ ให้เพิ่นได้เก็บ หอยใส่กระตาหั่นน่ะก็จักป้อนลงมามันจะบ่แตก เทื่อเอาไว้หมู่คู่อยากกินก็เอาไปกิน เออสอดเข้าไปทางใดเออไล่ละหั่นน่ะ
หมู่เอาให้หลายเขาก็จะบ่อยากล่ะ
เอาบ่เกิดมันตีนเท่านี้น่ะ
โอ้โทษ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  โทษโทษ โทษโทษ
พุทโธพุทโธติ มันใหญ่กระดักกระอกอยู่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ถือดีๆได้เพอจะเอาลงหลูดลงกับหมากไม้ได้ได้ มันหน่วยใหญ่บ่ได้เก็บสองสามวันซื่อๆนะพี่น้อง บ่ได้ว่า <laughs> บุญตมีกระตา
อุ้ย เออเอ้ยอยาก เก็บมันไม่ใช่ก่อน
ตั้งไปก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อน เอาเอา
เอาเงินนี่ใส่ก่อน
เอายังหน่วยหน่อยนะ ป้าไว้หน่อยหน่อยหันไปให้มันใหญ่ มันบ่ใหญ่ดอกแต่เฮาบ่อยากกินนะก็ป้าไว้ก่อน ระวังเด้อตัวเด้อ เออ ได้แล้ว
โอ้ยย่านเลยพ่อแม่พี่น้อง
ประหยัดกูไปคือหยังนี่ตัว
ตกต้นไม้
สั่นถดๆแท้ๆ
ลงก่อนเสีย
มาป้อนได้เฮา
แตกโว้ย
ย่านอยู่ พี่น้องบัวนี่ตกลง
แตกโว้ย
บ่แตก
มีของดีนะ
เด้อของดีเจ้าเด้อ
ถ่ายของ
ถ่ายกล้องไปเลยฉันจะจับเพื่อครับ พอได้ใจเฮาไปหาบสองสี่หกเด้นั่งกันได้หน่อยนะ เอาไปอันขากแดดจุดแห้งใหญ่อันนั้นได้อยู่ ตายงอกกระตาก็ขาดตัวนี้หักตัวนี้
อ๋อตัวหนวลน้อยเดียว
ไงก็ยังว่าเอาไปขากแดดที่ตู้พูด
ไปนี่ไง
เอาละวิตัดอะ เบิ่งสิขึ้นไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่นี่ขึ้นถ่ายต้นไม้หน่วยสิว่าหาว่าว่าแต่อันเอาแต่หน่วยเก่ามาโชว์มันบ่ได้แม่นเด้อพี่น้อง ดูสิว่าอะไรเอ่ย
มะน้ำ
มะนาวเอาจะยกเขาจะตัดแต่เอา
อ๋อลงมาจะตก
นี่นะขอตุก
เก็บย้อนบ่ดีไว้
อันนี้ก็สองสามวันนี้บ่ได้เก็บเนาะบ่แม่นมาโดนได้อพี่น้องคันบ่เก็บลงในงานมันสิหักยันเครือมันขาดเพราะว่าบางเทื่อเครือมันยังดีก็เอาปลาไว้มันเป็น
หน่วยนั้นหน่วยโทษมันป้าเอาเลยเดี๋ยวนะป้ามัน
อืมกยาล็อกอัน
แก่มันยังอยู่ห้องโอ้ยโทษโทษโทษ
แก่โพด เอาตัดลงมาเลยโอ้ยจักสิหนีไม่ให้ยังเนาะ
โอ้เจ็บป้า
ปลาใบมันโป่งหั่นล่ะเฮ้ยไปตัดยอดมันลง
อ่า
แล้วมันขึ้นง่ายแล้วอ่ะ
อยู่เลย
โอ้ยหน่วยบักใหญ่ๆหน่อยนี่ฮะถ้าจะได้มาเอาไปแกงกินเด้อพี่น้องเอาไปแกงไปออมกินเด้อ
เอ้า
ไปผัดเถอะ
เฮ็ดอะไรเห็น
เอาโจมก้นมาแน่โจมก้นมันเท่าโจมก้นมักน้ำ
ยันสิตกอยู่ที่
อยากจะก็ออกกอดเชะเอิกแล้วเนาะเป็นอะไรก็กอดเชะเอิกแล้วพอเช้าคันบาอันนั้นก็เลยมันมีหน่วยนะก็ไปตัดออกว่าฮะ
สิยานตกคือกันเลยอืม
พี่น้องพี่น้องมาบอกแล้วอพอลโลกอดเชะเอิกกอดเชะบาไลหันเถอะกอดเชะบาไลโลกทั้งหมดน้ำทั้งคนพอแห้งนะเลยบ่คุ้มค่าแล้ว
โอ้โอ้ยเบิ่งพ่อแม่พี่น้องยังบ่ใช่มังน้ำสิเบิ่ง
<laughs> เป็นญาติตัว
โอ
เสียงหอกกะกะพี่น้อง
้
<laughs> ตะเกียบให้คนบ่มาขึ้นสูงอยู่แล้ว
อืม
เอากอดออกมานี่ยังโทษตัวนี้มักขึ้นต้นไม้บ่เก่งนี่เห็นบ่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
โอ
ไง้บ่
ได้พานเปลือกแล้วคันผู้กินกันเลยนะอยากแก่น้อยหนึ่ง ยังน้อยๆก็หลายเลยพี่น้องนี่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เฒ่าน้อยๆน้อยๆนี่นะเต็มอยู่ฮะมันยังสิมีหลายอยู่บ่เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพุ่นละจักสิเบิดเดี๋ยวนี้สิเอาอันใดล่ะเอาลงว่าแล้วก็ได้เออนั่นก็ยังมีอยู่เนาะน้อยๆบ่เอาเด้อเอาด้วยใหญ่หั่นเด้อถึงอยู่บ่ขึ้นสุดยอดพุ่นเด้อขึ้นอีกจองเออขึ้นอีกจักหน่อยคันหนึ่งอีกตุตุคันหนึ่งอีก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 โอเคจะจองงานใหม่มันเป็นหยังโอ้ยมันมีสองหน่วยอยู่หั่นวะสามหน่วยพุ่นปึ้ม
ตุ้ม <laughs>
มันบ่ตัดดงก็จักสิเฮ็ดหยังเอาระวังสิดูดทั่วตัวเองตัวหน่วยนั่นนะระวังมันดูดที่ว่าเจ้าของดูดชะตาเจ้าของพ่อเฒ่า
อู้
นี่จะตัดถิ่มลงอันนี้บ่เป็นกินเนาะพ่อหน่วยนั้นบ่เอาได้ปลามันได้มันบ่ทันใหญ่ปานใดปลาตรงบ่ตัดบ่ตัดเฒ่าปลามันเป็น
โอ้ยเอาไว้อย่างนะ
เอาให้มันเป็นน่ะละในหน่วยมันยังมีอยู่หั่นน่ะเห็นว่าหน่วยมันยังมีอยู่บ่ตัดบ่เผาตัดเออบ่เผาตัดบ่เฮ็ดหยังมันปลาเคลื่อนไปแบบนั้นหน่วยมันยังหลายอยู่ท่อกระปัดกระปัดมันหลายอยู่
กินเบิดบ่
บ่เบิดดอกแต่ว่าเอาลงน่ะมันหนักต้นไม้เอาแม่หน่วยนั่นพุ่น
ไหน
พูน
โอ้ตกคุณวะ
เออ
โอ้
เจ้าปว่าจังเด้อ
นี่แม่คนอินเดียนอยู่วะมีปะ
เบิ่งดู บ่มีดอกเบิ่งดูพี่น้องจักหน่วยสาวนับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยพ่อแม่พี่น้อง
สองสี่หกแปดเก้าหน่วย
เก้าหน่วย
เก้าหน่วยสิบหน่วยแล้วบ่ได้เอาลงสองสามหน่วยแม่งตัวสองกระปัดนะมันเอาลง
มามามากินมะม่วงน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง
เออเอามะม่วงปาดกินดูเถอะเอาหน่วยนั่นหน่วยใหญ่หน่วยตัวนี้บ่ทันเป็นหน่วยนั่น
เอาลงมานี่
เอาหน่วยนั่น
บ่
ฮะ
เอาเอา
หน่วยนั่นชุกแล้วนะไปเคาะเบิ่งชุกล่ะ
กำลังใหญ่นำด้วยนี่
ฮะ
มันกำลังใหญ่เลย
ชุกแล้วเคาะเบิ่งดูบ่บ่เบิ่งมือมันดอกเบิ่งมันเคาะ
ยังมันวะ
ปงลง
ยังไม่ทันได้สุก
อย่าไปยองใช่ไหมมาเองเนาะโอ้ยมักโม
โอ้โหพ่อแม่พี่
แต่มันยังมีในหมูตัวนี้นะ โอเคพี่น้อง
เท่าไรล่ะ
โอ้สิบเอ็ดสิบสอง
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กันน้อยหน่อยเด้อ
ขึ้นบักน้ำอีกแล้ว
นี่แหละ คือเก่าพ่อแม่
ขึ้นบักน้ำอีกคือเก่า แนวไรก็ขึ้นตั้งแต่บักน้ำนี่แหละเด้อเจ้าเอ้ย
วัดบ่ไหว
โอเคอยู่ดีมีห้องไว้ทุกคนดูเนี่ย
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอายกมือ
ขอบมุกขอบใจหลายๆ ที่ติดตาม เอฟ ซี ทั่วมุมโลกเลยนะเนาะอยู่ดีแง่งทุกทุกคนเอาบ๊ายบาย
บาย